สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนวิลลี่-หอยเปิดใจวันที่หนี้ท่วมหัว106 ล้านใจหายเพื่อนจะพาครอบครัวไปอยู่เมืองนอกมิตรภาพเหนียวแน่นสีปึกสุดๆสำหรับวิลลี่ แมคอินทอชและเสนาหอยเกียรติศักดิ์อุดมนาคเพื่อนที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันครั้งหนึ่งในอดีตเคยมีรายการที่โด่งดังทำร่วมกันมากมายหรือภาพยนตร์นิตยสารต่างๆแต่สุดท้ายก็ต้องปิดตัวลงพร้อมกับแบกหนี้ร่วมกันอีกกว่า106 ล้านบาทล่าสุดเพื่อนซีวิลลี่-หอยควงแขนกันมาเปิดใจเรื่องราวในชีวิตแบบทุกซอกทุกมุมในรายการ Club Friday Show สงสัยกันไหมนี่106 ล้านมาจากไหนงานนี้วิลลี่เสนาหอยพร้อมเปิดใจเรื่องราวการทำธุรกิจเพราะถือหุ้นบริษัทตามดวงพร้อมเปิดความเป็นเพื่อนที่ยิ่งกว่าเพื่อนไม่ว่าจะเป็นหนี้ด้วยกันก็พร้อมช่วยกันใช้หนี้นี่แหละคู่ชีวิตที่แท้จริงและเสนาหอยผู้กุมความลับทั้งหมดของวิลลี่เรื่องความเจ้าชู้ที่เจ้าตัวยอมรับว่าคือที่สุดไปไหนก็มีแต่ผู้หญิงล้อมแต่ยังมีเรื่องไหนอีกบ้างถ้าเสนาหอยพูดไปวิลลี่มีหย่าภรรยาแน่นอนอุ๊ยและการเฝ้ารอลูกมาทั้งหมด27 ครั้งในวันที่ลูกอยู่ในอ้อมกอดของวิลลี่ถึงกับเข้าใจว่ายอมแลกทุกอย่างเพื่อลูกได้พร้อมเปิดใจเสนาหอยที่ถึงกับใจหายวูบเพราะกลัวว่าจะเสียวิลลี่ไปเมื่อเพื่อนบอกว่าจะพาครอบครัวไปอยู่เมืองนอกถามว่าทำไมถึงตัดสินใจเซ็นยกบริษัทให้กับพี่หอยทั้งหมดวิลลี่ตอบว่าปีที่แล้วก่อนหน้านี้ปีไก่ดีมากจอชงเราเลยโอนหุ้น 100% ไปให้หอยโอนตามดวงครับแต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วปีจอเป็นใหญ่ตอนนี้หุ้นกลับมาแล้วเนี่ยไม่สงสัยเหรอ106 ล้านบาทมันมาจากไหนถามว่ามาเปิดตัวคู่ชีวิตเหรอพี่วิลลี่วิลลี่ตอบว่าภาพที่ออกไปเกี่ยวกับสื่อมวลชนแบบว่าแต่งงานมีเมียมีลูกอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วคนนี้แหละครับหันมองหน้าเสนาหอยแล้วจับมือเสนาหอยบอกว่าบัญชีเดินเข้ามาคุณหอยคะบริษัทมีหนี้106 ล้านบาทค่ะโอ้โหนี่คือมองหน้ากับวิลลี่ไปยังไงกันต่อดีพวกเราถามว่าเอาจริงๆวันนั้นฟ้าถล่มใส่ไหมวิลลี่ตอบว่าเอาจริงๆทุกวันนี้อยู่คู่กันตลอดเพราะว่าคำตอบของหอยนะถ้างั้นเราก็แบ่งกันคนละครึ่งแล้วก็ทยอยใช้หนี้เสนาหอยพูดต่อว่าผมโทรหาวิลลี่ทุกวันเอาอย่างไรดีร้องไห้เลยจริงๆน้ำตามันออกมาเองถามว่าพี่วิลลี่โดยพื้นฐานเอาจริงๆนะเจ้าชู้ไหมตอนนั้นวิลลี่ตอบว่าที่สุดพร้อมหัวเราะเสนาหอยบอกว่าเอาตรงๆนะไม่มีใครรู้หรอกผมไปที่ไหนนะยุคนั้นนะแถวรัชดานะผมต้องเจอพระเอกอยู่คนหนึ่งหญิงนี่ล้อมรอบเลยบอกเลยว่าไม่ได้ทิ้งผมเท่าไหร่ผมบอกเลยนะถ้าผมพูดไปนะเขาต้องหย่ากับภรรยาถามว่าพี่วิลลี่เขายังเป็นคู่ชีวิตของพี่จริงๆหรือเปล่า วิลลี่ตอบว่าเป็นคู่ชีวิตแต่ไม่มีใครเซ็นโอนหุ้นคืนนะพร้อมหัวเราะพูดไปเลยและสำหรับพี่วิลลี่เองที่จริงพอแต่งงานกับพี่เยลลีมาหลายๆปีสิ่งหนึ่งที่เป็นความฝันมากคือการมีลูกแล้วก็ต้องผ่านขั้นตอนมากมายมาถึง27 ครั้งในวันที่ลูกอยู่ในอ้อมกอดพี่วิลลี่ความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งที่เฝ้ารอเป็นอย่างไรบ้างวิลลี่ตอบว่าเราเพิ่งเข้าใจว่าผมพร้อมเอาชีวิตผมแลกกับทุกอย่างแทนเขาได้ทุกเมื่อภรรยาผมพูดว่าวิลลี่เธอน่าจะเป็นพ่อที่ดีและสนุกมากทุ่มเทให้ลูกทุกอย่างเลยถามว่ามีจุดหนึ่งซึ่งพี่หอยได้ยินพี่วิลลี่พูดบางเรื่องแล้วรู้สึกเหมือนใจหายวูบเสนาหอยบอกว่าเขาโทรมาบอกเราว่าเขามี plan อันหนึ่งเดี๋ยวจะทำในอนาคตข้างหน้านะเขาจะพาลูกกับภรรยาไปอยู่เมืองนอกเรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันมานานรู้สึกแบบน้ำตาก็คลอนะแล้วคิดว่าเราจะอยู่อย่างไรผมรู้สึกอย่างไรรู้ไหมผมรู้สึกดีใจที่เวลาผมตื่นขึ้นมาแล้วผมยังเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาคนละครึ่งผมเตือนเขาอย่างเดียวเลยคือห้ามเขาอย่าลืมกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ